สวัสดีครับ พบกับตะพูพาลุยนะครับ วันนี้ตะพูก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตะพูนะครับหรือช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือตะพูพาลุยนะครับ ผม ฉายาในวงการนะครับ คือตะพูนะครับ วันนี้ตะพูก็ มี เรื่องบางเรื่องมาแชร์ครับผม แชร์เรื่องอะไรครับผม ทุเรียนยังสู้ไม่ได้ครับ โควิดทำอะไร พืชตัวนี้ไม่ได้ครับผม นี่ครับ นี่คืออะไรครับผม นี่ครับ กระชายครับผม ตอนนี้นะครับแม่บ้านต่างๆ ก็ลงโพสต์ Facebook โพสต์ลงใน IG หรือโพสต์ลงใน Instagram หรือโพสต์ตรงโซเชียลนะครับว่า กระชายแพงมาก แพงมาก ไม่รู้ทำไมมันแพงอย่างนี้ ผมก็พอที่จะรู้นะครับ แต่ผมก็ไม่พูดเรื่องสรรพคุณนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะเขาว่ากันเรื่องนั้นนะ เรื่องโลกที่เราต้องอยู่กับบ้านนี่แหละครับผม ว่ามันช่วยรับยั้งคนก็เลยแห่ซื้อทำให้ของมันขาดตลาดครับ เลยแม่ค้าผลไม้ที่ว่าแบบทุเรียนที่ว่าราคาแพง ทุเรียนกับกระชายมีตัง400ซื้อกระชายครับ ไม่ซื้อทุเรียนนะครับ ตอนนี้กระแส fever มากนะครับ ก็คลิปนี้เราก็มาแชร์กันว่า โอ้ ใครปลูกกระชายตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับ แต่เป็นขาขึ้นที่ดีคนปลูกกระชาย แต่ไม่เป็นขาขึ้นกับคนที่ซื้อกระชาย เพราะว่าเขาซื้อไป เพื่ออะไรบางอย่างนะครับ กับชีวิตประจำวันตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยมาแชร์กันว่ากำลังเป็นที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์เพราะว่ากระชาย แพงฝ่าทุเรียน มีตัง400ทุเรียนวางอยู่กระชาย คุณจะซื้ออะไรส่วนมาก แม่ค้าส่วนใหญ่ซื้อกระชายครับไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ ผมก็หนักหนาสาหัสพอเหมือนกันครับ ทุกคนได้รับผลกระทบหมดไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ สู้ๆเราต้องพึ่งตนครับ ไม่มีอะไรช่วยเราได้ตอนนี้ครับต้องช่วยเหลือตัวเองดีที่สุด เพราะทุกคนก็แย่พอๆกันหมดครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่า มาแชร์นะครับ แชร์เรื่องนี่ครับ เขาว่ามันร้อนแรงมาก เขาไปทำอะไรหลายๆอย่างก็มีสูตรไปดูใน YouTube นะว่าเขาทำอะไรกัน หรือเขาแชร์อะไรกันเกี่ยวกับชายเกี่ยวกับโลกสมัยใหม่นี้ ก็ตาภูก็มาแชร์นะว่ามันแพงมากเป็นช่วงขาขึ้นครับ แต่ว่าคนที่เขาก็มันก็ คนที่ปลูกมันก็น้อยอ่ะมันก็ไม่มีเยอะก็คือเยอะไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมมันเป็นพืชผสมผสานส่วนมากก็จะปลูกมันก็ไม่พอกับตลาดราคาก็เลยขึ้นนะครับ ก็ประมาณเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับตะพูนะครับตะพูหรือช่องไร่ภูอ่าวน้อยภาษาอังกฤษใน YouTube นะครับหรือตะพูพาลุยฉายาตะพูนะครับ เราก็จะมาแชร์สิ่งดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรานำเสนอสิ่งดีและคลิปใหม่ๆตลอดครับผมไปแล้วครับสู้ๆนะครับ